สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอต้อนรับแล้วก็สบายดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปสาวจันทร์ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์บ้านนา channel นำเด้อจ้ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวจันทร์ก็จะมาเฮ็ดคลิปเว้าเกี่ยวกับว่าเป็นหยังคนลาวจึงมักมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่าแรงของคนลาวอยู่ในประเทศลาวได้วันหนึ่งหลายปานใด แล้วก็ค่าแรงของคนลาวอยู่ในประเทศไทยได้วันละเท่าใดเนาะพี่น้อง ก่อนไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์นำเด้อจ้ะเนาะ ก่อนอื่นสาวจันทร์ก็จะมาเว้าถึงข้อแรกเลยเนาะว่าเป็นหยังคนลาวจึงมักมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ปัจจัยแรกๆ ก็คือว่าย้อนความเฮาทุกข์ยากนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เงินบ่พอใช้พอสอยในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกๆ เลยก็ดี แล้วก็งานเฮ็ดก็บ่ค่อยมีหลายเท่ากับประเทศไทย แล้วก็ที่สองก็คือค่าแรงทางบ้านนี่จะได้น้อยกว่าประเทศไทยเนาะ ค่าแรงน้อย แล้วก็เป็นหยังจั่งว่ามักพากันมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็คือ ประเทศลาวกับประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าสามารถไปมาหาสู่กันได้ ถ้าว่าเป็นในเมื่อก่อนที่ว่าบ่มีช่วงโควิด หรือว่าช่วงโควิด-19 ยังบ่ทันได้ระบาด เฮาก็สามารถกลับเมือ กลับไปกลับมา ระหว่างไทยกับลาวสองประเทศนี่แม่นไปมาง่าย แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับเมือกลับมาก็ค่อนข้างจะยากเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เปิดประเทศก็ด่านบ่เปิดก็กลับยากมายากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นในเมื่อก่อนก็แม่น ก็คือว่าอยู่ใกล้กัน แบบว่าเฮาอยากกลับเมือเยี่ยมคนทางบ้าน อยากกลับเมือเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็สามารถลางานเถ้าแก่เมือได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย แต่เฮาก็สามารถยังแบบไปมาหาสู่กันได้ง่าย แล้วก็ภาษาไทยกับภาษาลาวก็คล้ายกันเนาะพี่น้อง สื่อสารกันเข้าใจได้ง่าย ตัวหนังสือก็คล้ายๆ กัน คุยกันฮู้เรื่องเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่าแรงได้หลาย หลักๆ ก็สาวจันทร์ก็สิเว้าประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็อันที่สองก็คือ ว่าเป็นหยังคนลาวมักมาเฮ็ดงานอยู่ไทย และได้ค่าแรงวันหนึ่งหลายปานใด ถึงจะมักมาเฮ็ด อันนี้สาวจันทร์ก็จะเว้าเกี่ยวกับประเทศลาวก่อนเนาะ ว่าค่าแรงที่ลาวได้วันหนึ่งหลายปานใดเนาะพี่น้อง ค่าแรงของคนลาวอยู่ในประเทศลาวเฮา ถ้า ເວົ້າທຽບໄປໃນເມື່ອກ່ອນ ตอนที่สาวจันยังอยู่บ้านเนาะ ยังบ่ทันได้มาทำงานอยู่ประเทศไทย 8-9 ปีที่แล้ว เกือบ 10 ปีพู้นแหละเนาะพี่น้อง ย้อนไป ก็คือสาวจันนี่ หลังจากที่ว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮาแล้วนี่ เฮาก็ไปรับจ้างดำนา หรือว่าเกี่ยวข้าว ตัดหญ้าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ค่าแรงรายวันก็แม่นจะได้วันหนึ่งประมาณ 30,000 กีบเนาะพี่น้อง 30,000 กีบ ก็หรือว่า 50,000 เนาะ เดี๋ยวสาวจันจะเปรียบเทียบค่าเงินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง สาวจันจะเปรียบเทียบ อันนี้ในเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง บ่แม่นปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ค่าเงินก็อาจจะบ่เท่ากับเมื่อก่อน เพราะว่าในแต่ละปีในปัจจุบันกะค่าเงินกะจะแตกต่างกันเนาะพี่น้อง ก็คือในเมื่อก่อนหั้นไปดำนารับจ้างหรือว่าเกี่ยวข้าวนี่แม่นจะได้วันหนึ่งอยู่ 30,000 บางบ่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ้าบางบ่อนก็อาจจะได้ 50,000 50,000 ก็คือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็เท่ากับ 200 บาทต่อวันเนาะพี่น้อง หรือว่าถ้าเฮาคิดเป็นรายเดือน ถ้าว่าเฮาไปอยู่นำเพิ่น กินอยู่นำเพิ่น ก็อาจจะเฮ็ดรายเดือนนี่คือแบบว่าบ่ได้หยุดบ่ได้พักเลยเนาะ แม่นเฮ็ดอยู่กับเพิ่น ไปอยู่นำเพิ่น ก็คล้ายๆ คือมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาอาจจะได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ บางหม่องงานที่ว่าบ่หนักหลาย ก็ค่าแรงก็อาจจะได้น้อย ก็ประมาณ 500,000 กีบ หรือว่า 550,000 กีบ บางหม่องก็ประมาณ 700,000 หรือ 750,000 กีบเนาะพี่น้อง บางบ่อนก็อาจจะได้ประมาณ 900,000 หรือว่า 1 ล้านกีบต่อเดือน ถ้าว่าคิดเป็นเงินบาท ถ้าว่า 1 ล้านในเมื่อก่อนเนาะ ก็ประมาณ 4,000 บาทต่อเดือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือค่าแรงของคนลาวอยู่ในประเทศลาวเนาะพี่น้อง ก็สิได้ค่าแรงประมาณส่ำนี้ แล้วก็บัดนี้สาวจันจะมาเล่าเกี่ยวกับคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วได้ค่าแรงเท่าใดเนาะ ก็คือถ้าว่ามาในเมื่อก่อนที่ว่ายังบ่ได้มีใบอนุญาตทำงาน หรือว่าบัตรสีชมพู วีซ่า เวิร์กเพอร์มิต อิหยังก็แล้วแต่เนาะ ที่ว่าเฮายังเป็นบัตรท่องเที่ยวอยู่ แม่นจะได้ค่าแรงบ่เถิง 300 เนาะพี่น้อง ยังบ่ได้เถิง 300 บาท แล้วก็อันนี้ค่าแรงที่ว่าเฮาไปสมัครงานก็อาจจะอยู่ที่ว่างานหนักหรืองานเบา เฮาเฮ็ดตำแหน่งหยัง เฮาสมัครงานหยัง ค่าแรงก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง แล้วก็บัดนี้ ຖ້າວ່າເຮົາມາເຮັດງານໃນຊ່ວງທີ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດທຳງານ ຢ່າງອັນນີ້ໂຕສາວຈັນເອງເນາະ ທີ່ວ່າປະສົບການຂອງສາວຈັນທີ່ວ່າມາເຮັດງານແລກໆ ທີ່ວ່າຍັງໃຊ້ບັດທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າເປັນພາສປອດທຳມະດາ ຍັງບໍ່ແມ່ນໃບອະນຸຍາດທຳງານເນາະ. ສະໝັກງານຕອນແລກແມ່ນສາວຈັນເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ 280 ບາດ ແລະກະເພິ່ນກະຊິໃຫ້ເຮົານັ້ນລອງເຮັດງານເບິ່ງວ່າເຮົານະພໍທຳໄດ້ບໍ່ ພໍຖະໜັດງານບໍ່ ເກັ່ງບໍ່ ສາມາດຄຸຍຮູ້ເລື່ອງເປັນງານບໍ່. ຖ້າເປັນງານແລ້ວເພິ່ນກໍຈະໃຫ້ຢູ່ວັນລະ 300 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕ່ຳບໍ່ໃຫ້ຕ່ຳກວ່າ 300 ແຕ່ວ່າສາວຈັນນະຍັງບໍ່ເປັນງານ ສາວຈັນກໍເລີຍໄດ້ 280. ພໍເປັນງານ ຫຼືວ່າຜ່ານງານແລ້ວອາດຈະໄດ້ 300 ເນາະ ສະໄໝຕອນຍັງບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດທຳງານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໃບອະນຸຍາດທຳງານນີ້ແມ່ນຈະໄດ້ສ່ຳນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍຈະມີວັນຢຸດໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະພໍຖ້າວ່າເຮົາມີໃບອະນຸຍາດທຳງານແລ້ວນີ້ ເພິ່ນກໍຈະຄິດຄ່າແຮງໃຫ້ເຮົາ ແມ່ນຢູ່ໃນໄທນີ້ບໍ່ໃຫ້ຕ່ຳກວ່າ 300 ຢູ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງເຊັ່ນຂອງສາວຈັນນີ້ ແມ່ນຈະໄດ້ຫຼາຍກວ່າ 300 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮັດຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ. ແລ້ວກະການທີ່ເຮົາມາສະໝັກງານນີ້ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນກະຈະເບິ່ງວ່າເຮົາເຮັດງານຂະຫຍັນບໍ່ ຕັ້ງໃຈເຮັດງານບໍ່ ມາສາຍບໍ່ ລາງານດຸບໍ່. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາມາເຮັດງານແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ຄ່າແຮງແພງເລີຍ ບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງແຕ່ສາວຈັນນີ້ເລີ່ມຕົ້ນຕັ້ງແຕ່ 280 280 ມາເລື້ອຍໆ ມາຕໍ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກ່ອນ ເມື່ອກ່ອນນະ ສາວຈັນເຮັດງານຢູ່ທີ່ກຸງເທບເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຍ້າຍງານ ກໍໄດ້ຢູ່ວັນລະ 300 ເນາະພີ່ນ້ອງ 300 ແລ້ວກໍຈັ່ງພໍເຮັດບັດ ແລ້ວກໍຍ້າຍມາເຮັດງານຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດອະຍຸດທະຍາ ຄ່າແຮງກະແບບວ່າທັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງເນາະ ທັນສະໄໝຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ທັນສະໄໝ ໂລກ ແລ້ວກະຍຸກສະໄໝກະປ່ຽນໄປເນາະ ຄ່າແຮງເຮົາກະໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼາຍຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າຄ່າບັດເຮົາກະເສຍແພງ. ແຕ່ວ່າການທີ່ເຮົາມາເຮັດງານຢູ່ໄທ ເຮົາໄດ້ຄ່າແຮງແພງ ຫຼືວ່າຫຼາຍກວ່າປະເທດລາວກໍແມ່ນ ແຕ່ວ່າຈະມີຂໍ້ແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າຢູ່ປະເທດລາວນີ້ ເຮົາໄດ້ຄ່າແຮງເດືອນໜຶ່ງນີ້ປະມານສັກ 1 ລ້ານກີບ ຫຼືວ່າ 4,000 ບາດຕໍ່ເດືອນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີລາຍຈ່າຍຫຼາຍເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຊົ່າຫ້ອງ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ ແມ່ນເຮົາກິນຢູ່ກັບຄອບຄົວເຮົາເລີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາເຮັດເງິນກໍອາດຈະບໍ່ພໍໃຊ້ສອຍເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາຢາກສ້າງບ້ານ ຢາກຊື້ລົດບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ ເງິນກໍອາດຈະບໍ່ພໍໃຊ້. ຖ້າວ່າເວລາເຮົາເຈັບປ່ວຍ ຫຼືວ່າບໍ່ສະບາຍ ເຮົາຢາກ ເງິນທີ່ວ່າເຮົາພໍຈະມີເກັບ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ພໍທີ່ຈະຫຼາຍປານນັ້ນເນາະ ເຮົາກໍຍັງຕ້ອງໄປອາໄສຢືມໝູ່ ຢືມຄູ່ ໄປຢືມເງິນດອກເຂົາຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນກະບໍ່ພໍໃຊ້ສອຍໃນຄອບຄົວ. ສະນັ້ນຄົນລາວນີ້ກະຈຶ່ງພາກັນມາເຮັດງານຢູ່ໄທເນາະ ເພາະວ່າເວລາເຈັບເປັນຫຍັງກະພໍໄດ້ສົ່ງໃຫ້ຄົນທາງບ້ານ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ຄອບຄົວທີ່ເພິ່ນລໍ ເອົາງ່າຍໆ ເພິ່ນກໍລໍເນາະ ເພາະລູກມາຫາເງິນຢູ່ໄທ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍຕ້ອງລໍເນາະທຸກຄົນ. ການທີ່ວ່າເຮົາມາຫາເງິນຢູ່ໄທນີ້ ກໍເຮົາຈາກບ້ານເມືອງມາກໍໄກ ສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງຕັ້ງໃຈເຮັດງານ ຂະຫຍັນ ແລ້ວກໍອົດທົນ ເພື່ອທີ່ເພິ່ນກະຈະເຫັນຄວາມມານະຂອງເຮົາ ຄວາມຂະຫຍັນຂອງເຮົາ ເພິ່ນກະອາດຈະຂຶ້ນເງິນເດືອນໃຫ້ເຮົາເນາະ ໃນແຕ່ລະປີ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆປີທີ່ຜ່ານມາ ເພິ່ນກະເບິ່ງເຮົາ ເພິ່ນກະອາດຈະຂຶ້ນເງິນເດືອນໃຫ້ເຮົາ. ແລ້ວກະການທີ່ເຮົາມາເຮັດງານນີ້ ມັນກະມີທັງຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍເນາະ ລະຫວ່າງປະເທດລາວ ແລະ ປະເທດໄທນີ້ ມີຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍທີ່ແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຄືເຮົາມາເຮັດງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນີ້ ຂໍ້ດີກໍຄືສາມາດເກັບເງິນໄດ້ເປັນກອບເປັນກຳ ຫຼືວ່າເປັນກ້ອນ ເພາະວ່າສົມມຸດວ່າເຮົາໄດ້ຄ່າແຮງວັນໜຶ່ງ 300 ເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ເດືອນໜຶ່ງ 9000 ຖ້າເຮົາທຽບກັບຢູ່ບ້ານພັດໄດ້ 4000 ມັນກະເກີນກັນມາຕັ້ງ 5000 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຫັກຄ່າຫ້ອງ ຄ່າເຊົ່າ ຄ່ານ້ຳ ຄ່າໄຟແລ້ວ ເຮົາກໍຍັງພໍໄດ້ເກັບ ໄດ້ສົ່ງໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນຳ ແລ້ວກະເອົາງ່າຍໆ ແບບທີ່ເຫຼືອເຮົາກໍຄືວ່າເກັບໄວ້ ສະສົມໄວ້ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານບ້ານຊ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ສິ່ງຂອງທີ່ວ່າເຮົາຢາກໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ການທີ່ເຮົາມາຫາເງິນ ເຮົາຕ້ອງມີຈຸດປະສົງ ແລ້ວກະເປົ້າໝາຍ ແລະວ່າການທີ່ເຮົາມາຫາເງິນກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິໂຊກດີແລ້ວກໍໂຊກຮ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນວ່າເປັນຫຍັງລູກເພິ່ນໄປຫາເງິນຄືໄດ້ເງິນຫຼາຍແທ້ ແລະເປັນຫຍັງລູກເຮົາໄປຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເງິນ? ອັນນີ້ມັນກໍຢູ່ທີ່ວ່າງານທີ່ເຮົາເຮັດໜັກຫຼືເບົາ, ຄ່າແຮງທີ່ເຂົາໃຫ້ວັນລະເທົ່າໃດຢ່າງຕ່ຳ ແລ້ວກະຄ່າຫ້ອງທີ່ວ່າເຮົາຢູ່ນັ້ນແພງຫຼືວ່າຖືກ. ສຳລັບສາວຈັນແລ້ວເນາະ ຄ່າຫ້ອງແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນທີ່ວ່າເຮົາຢູ່ ແຕ່ລະໝ່ອງ ແຕ່ລະໝ່ອງທີ່ວ່າເຮົາເຮັດງານນະ ແມ່ນຈະບໍ່ຄືກັນ. ບາງຄົນເສຍທັງຄ່າໄວຟາຍ ຄ່າຫ້ອງ ແລ້ວກະຄ່ານ້ຳ ຄ່າໄຟ. ຄ່ານ້ຳແມ່ນຈະຄິດຫົວລະ 100 ຖ້າຢູ່ສອງຄົນກະ 200 ສາມຄົນກະ 300 ຄິດເປັນຫົວ ຫົວລະ 100 ບາດ. ຄ່າຫ້ອງບາງຫ້ອງ ຖ້າວ່າຢູ່ໃນຈຸດໃຈກາງເມືອງແດ່ເນາະ ສົມມຸດວ່າ ສາວຈັນຊິສົມມຸດເນາະ ຖ້າຢູ່ໃນຕົວເມືອງກຸງເທບແມ່ນຄ່າຫ້ອງຈະແພງ, ຖ້າຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດຢ່າງທີ່ສາວຈັນຢູ່ທຸກວັນນີ້ແມ່ນເສຍ 900 ຖ້າຢູ່ໃນກຸງເທບແມ່ນລາຄາຫ້ອງອາດຈະຢູ່ເຖິງ 3500 ເອົາງ່າຍໆ ຕັ້ງແຕ່ 6500 ລົງມານະພີ່ນ້ອງ 6500 5500 4500 3500 ແລ້ວກໍ 2500 2800 ແລ້ວກໍ 1900 ຄ່າຫ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ລວມຄ່າມັດຈຳ ກໍຄືວ່າຄ່າຫ້ອງອາດຊິມີຫຼາຍລາຄາ ຫ້ອງກໍຊິມີຫ້ອງນ້ອຍ ຫ້ອງໃຫຍ່ ເປັນໄມ້ອັດແດ່ ເປັນປູນແດ່.
ກະເຮັດກິນເຮັດຫຍັງກະຕ້ອງຄ່ອຍໆສຽງເບົາ ເພາະວ່າເຮົາອາໄສຢູ່ນຳກັນຫຼາຍຄົນ ເພາະວ່າຫ້ອງເຊົ່າກໍຈະເປັນຫຼາຍຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຕຶກເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ ເຮັດສຽງດັງກໍຈະບໍ່ໄດ້. ສະນັ້ນ ການທີ່ຄົນເຮົາມາເຮັດງານນີ້ ແຕ່ລະຄົນກໍອາດຈະມີການເກັບເງິນທີ່ວ່າແຕກຕ່າງກັນ, ການໃຊ້ຈ່າຍກໍແຕກຕ່າງກັນ. ບາງຄົນໝ່ອງເຮັດງານໄກຈາກໝ່ອງພັກ ກໍຕ້ອງເສຍຄ່າລົດ, ບາງມື້ໄດ້ນັ່ງລົດເມຟຣີ ແຕ່ບາງມື້ຢ້ານໄປສາຍ ເຮົາກໍຕ້ອງຈ້າງວິນໄປ ເພາະວ່າການທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ຈ້າງວິນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາໄປເຮັດງານສາຍ ເຮົາກໍຈະໂດນຫັກເງິນຄືເກົ່າ. ສະນັ້ນ ການທີ່ເຮົາມາເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ກະມີທັງຜົນດີແລ້ວກະຜົນເສຍ. ຢູ່ບ້ານກະດີ ແຕ່ວ່າເງິນໄດ້ໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະເປັນຜົນທີ່ວ່າແຕກຕ່າງກັນລະຫວ່າງປະເທດລາວກັບປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະສະນັ້ນ ສາວຈັນນີ້ມາເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ 10 ກວ່າປີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຄ່າແຮງຂອງສາວຈັນນີ້ແມ່ນຈະໄດ້ຢູ່ 370 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະ 70 ກວ່າບາດ ເພາະວ່າສາວຈັນກໍຢູ່ນຳເພິ່ນມາດົນ. ກ່ອນຈະໄດ້ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຊິໄດ້ແບບມາສະໝັກງານປຸບແລ້ວໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສາວຈັນນີ້ກໍຜ່ານເຮັດງານມາຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍທີ່ເນາະ ຫຼາຍໝ່ອງ ເຮັດງານຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ນັບຕັ້ງແຕ່ເດັກເສີບ ລ້ຽງເດັກ ບໍ່ປົງບໍ່ປາ ຮ້ານອາຫອກອາຫານ ເຮັດມາໝົດ ແມ່ຄອກແມ່ຄົວ ລ້າງຈອງລ້າງຈານ ເຮັດມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນັບຕັ້ງແຕ່ລ້າງລົດ ເຮັດມາເກືອບຊິແບບ ເກືອບທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເງິນ ແລະກະງານນີ້ ສົມມຸດວ່າ ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ງານໜັກ ເຮົານີ້ບໍ່ເໝາະກັບງານໜັກ ເຮົາເປັນຜູ້ຍິງໂຕນ້ອຍໆ ງານໂຕນີ້ບໍ່ເໝາະສົມກັບເຮົາ ເຮົາກະຍ້າຍງານ ຍ້າຍງານໃໝ່ ເຮັດງານໝ່ອງໃໝ່ ເພາະວ່າໃນປະເທດໄທນີ້ ງານນີ້ເພິ່ນມີທີ່ຮອງຮັບຫຼາຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮ້ານອາຫານ ເດັກເສີບ ລ້າງຈານ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ສ້ອມແປງ ຮັບເໝົາກໍ່ສ້າງ ລ້າງລົດ ລ້າງຫຍັງ ເດັກປອກເດັກປ້ຳ ມີໝົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະນັ້ນງານນີ້ເຮົາສາມາດເລືອກເຮັດໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າງານນະມີຫຼາຍ ງານເພິ່ນມີຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນອກຈາກວ່າເຮົານະເຮັດໄດ້ບໍ່ ມີຄວາມອົດທົນບໍ່ ມີຄວາມຂະຫຍັນຕັ້ງໃຈເກັບເງິນບໍ່. ບາງຄົນນະມາເຮັດງານແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິມາສະໝັກງານປຸບໄດ້ວັນໜຶ່ງ 400-500 ມັນບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ການທີ່ເຮົາມາເຮັດງານນະ ອັນດັບແລກເລີຍນະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຄ່າແຮງສະຕາດແລກ ຢ່າງຂັ້ນຕ່ຳນະ 300 300 ແລ້ວນະ ອັນນີ້ສາວຈັນເວົ້າໃນໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ 300. ຖ້າວ່າໃນໃບສະໝັກອະ ເພິ່ນຈະຖາມວ່າເຮົາຫັ້ນຂຽນພາສາໄທເປັນບໍ່ ອ່ານເປັນບໍ່ ພາສາອັງກິດພໍໄດ້ບໍ່. ຖ້າວ່າພໍໄດ້ ເພິ່ນອາດຈະວ່າ ໃຫ້ວັນລະ 300 ຖ້າຍັງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ຈັກພາສາຫຍັງເລີຍ ກໍອາດຈະລົດລົງມາເຫຼືອ 280 ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍອາດຈະໄດ້ 300 ຂຶ້ນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຢ່າງສາວຈັນນີ້ ຕອນເນີ້ຍອາດໄດ້ 300 ກວ່າບາດແລ້ວ ແຕ່ວ່າກວ່າຈະໄດ້ມານີ້ ສາວຈັນກໍເຮັດງານດົນຫຼາຍປີອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລກກໍໄດ້ ได้ประมาณ 320 บาท จาก 300 แล้วก็มาขึ้นอีก อยู่ประมาณ 2 ปีมาก็ 320 แล้วก็ขึ้นมาอีก อยู่มาประมาณ 2 ปีกับ 3 ปีก็ขึ้นมา 335 แล้วก็อยู่มาอีกเข้าปีที่ 4 ที่ 5 เป็น 350 พอ 350 ก็ขึ้นมาเป็นอีก 375 375 นี่คือว่าเฮ็ดงานจักชั่วโมง ประมาณ สาวจันเฮ็ดประมาณ 10 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่รวมโอที บ่รวมอย่างอื่น บ่รวมเบี้ยขยัน บ่รวมโบนัส บ่รวมเซอร์วิสชาร์จ หรือว่าค่าคอมหยังต่างๆ เนาะ อันนี้ยังบ่รวมเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สำหรับสาวจัน แต่สำหรับคนอื่นสาวจันบ่ฮู้เนาะ อันนี้สำหรับสาวจันเอง ค่าแรงอยู่ในประเทศไทยเฉลี่ยแล้วรวมหั้นรวมนี่ก็เกือบตกเกือบเดือนละ 10,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ เฉลี่ยแล้วเนาะ เกือบหมื่นกว่าบาท พอหักค่าห้อง ซื้อกิน ซื้อกินสาวจันกะจะหักออกไปเลยเนาะ ค่าห้อง 900 ค่าน้ำบ่ได้เสีย เสียแต่ค่าไฟเนาะ ค่าไฟก็ประมาณนั่นแหละเนาะพี่น้อง สาวจันจะบ่เอ่ยเนาะ เพราะว่าค่าไฟก็อยู่ที่ว่าเฮาใช้ไฟ อุปกรณ์เฮาใช้หม้อกระทะบ่ พัดลมบ่ จั่งซี้นะ ก็อาจจะบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่าไฟก็ดี ก็คิดแค่ว่าค่าห้องค่าไฟประมาณสัก 1,500 รวมๆ แล้วเนาะพี่น้อง สัก 1,500 ซื้อกินอีก 1,500 เป็น 3,000 ที่เหลือเฮาก็เก็บหรือว่าส่งกลับบ้าน หรือว่าเก็บสะสมไว้สร้างบ้านสร้างเฮือนเฮาเนาะพี่น้อง เฮามาเฮ็ดงานนี่ เฮาต้องมีจุดประสงค์ว่าเฮานี่ตั้งใจมาเฮ็ดงานนี่เพื่อหยัง หนึ่ง เพื่อเฮาอยากมีเฮือน มีซาน มีบ้าน มีรถ ฉะนั้นเฮาต้องตั้งใจเฮ็ดงาน การที่เฮามานี่โดนๆ จะเมือเทื่อหนึ่ง อย่างสาวจันนี่มา 10 กว่าปียังบ่เคยกลับบ้านจักเทื่อเนาะพี่น้อง ย้อนหยัง การเดินทางมันก็เสียรายจ่ายหลาย เสียหลายเนาะพี่น้อง สาวจันก็เลยบ่ค่อยจะได้กลับ เพราะว่ากลับทีหนึ่งก็ต้องลางานจั่งซี้นะ ลางานแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นเก็บเงินใหม่จั่งซี้ แล้วก็อีกอย่างก็สาวจันน่ะเฮ็ดงานหม่องใดแล้วก็อยากเฮ็ดหม่องนั้น ถ้าว่าตั้งหลักตั้งแหล่งได้แบบลงตัว งานเฮาเป็นงานแล้ว บ่อยากเริ่มต้นงานใหม่จั่งซี้ ก็เฮ็ดแต่หม่องเก่า หม่องเก่า หม่องเก่าเรื่อยๆ เนาะ ประมาณ 6-7 ปีแล้ว สาวจันอยู่กับเพิ่นกะ งานกะโอเคเนาะ บ่หนักปานใด สาวจันก็พอเฮ็ดได้ เพราะว่าสาวจันก็บ่แม่นคนโตใหญ่โตอ้วนเนาะ คนโตน้อยๆ เนาะพี่น้อง โตน้อยๆ หนึ่ง สาวจันก็เฮ็ดงานแบบ เฮ็ดงานเด็กเสิร์ฟไปแบบนี้เนาะ เด็กเสิร์ฟ เฮ็ดส่งกาแฟไปเนาะพี่น้อง เป็นงานแบบบ่หนักปานใด สำหรับสาวจันก็พอเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เงินเดือนก็พอบ่หลาย ก็พอได้เก็บได้ใช้ได้สอยเนาะพี่น้อง ก็พอได้อยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องประหยัดเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าคุณค่าของเงินนี่กว่าเฮาจะได้มาแต่ละบาทนี่แม่นมีความทุกข์ยาก เหื่อไหลไคลย้อย พี่น้องเอ๋ย เพื่อสิได้เงินนี่บ่แม่นง่ายๆ เนาะ เมื่อก่อนนี่สมัย สมัยเป็นเด็กน้อยนี่แม่นขอเงินพ่อแม่บ่ให้ หน้าบูดหน้างอ พอใหญ่มาแล้ว เฮามาทำงานหาเงินแล้วนี่ จึงได้ฮู้คุณค่าของเงินเนาะ ว่าเฮาหามานี่ ทำงานมานี่ มันโคตรเมื่อยเลยนะพี่น้อง โคตรเมื่อย แล้วกะถ้าว่าเฮามาเฮ็ดงานแล้ว เฮามาอยู่ที่ว่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่ ถ้าว่าเฮาบ่ประหยัดอีหลี บ่ตั้งใจอีหลีนี่ แม่นจะบ่มีเงินติดโต บ่มีเงินใช้เลย ถ้าเฮาเล่นเที่ยวฟุ่มเฟือย ซื้อของที่บ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่สาวจันเว้ามาก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะสาวจันก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคน แล้วกะตัวสาวจันเองกะสิสู้ๆ เนาะ ทำงานต่อไปเนาะพี่น้อง จั่งใดกะมีงานเฮ็ดกะดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดเนาะพี่น้อง จั่งใดกะมีงานเฮ็ดกะเฮากะตั้งใจสู้งาน อดทน ขยันหมั่นเพียรเนาะ เพื่อที่เฮากะจะได้แบบว่ามีเงินเก็บกลับบ้านเฮาหลายๆ เนาะพี่น้อง พอเฮามาแล้วกะอยากมีสิ่งของที่อยากได้เนาะพี่น้อง จั่งใดกะตั้งใจทำงานหาเงินนี่แหละ ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าเป็นหมู่คู่สาวลาวคือกันเนาะ มาเบิ่งคลิปสาวจันกะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้อง สาวจันกะสิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดหม่องใด สาวจันกะกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้อง กะสำหรับมื้อนี้กะสิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์บ้านนา channel นำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี